ช่วงนี้กำลังมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นครับ รัสเซียกำลังเร่งเชื่อมโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ซาปอริเซีย เข้ากับระบบไฟฟ้าของตัวเอง หลังสายส่งฝั่งยูเครนถูกตัดขาดหมดสิ้น ฟังดูเหมือนเป็นแค่เรื่องเทคนิคธรรมดาใช่ไหมครับ แต่ในความจริง มันคือจุดเปลี่ยนสำคัญทั้งในสนามรบและในสงครามพลังงานของยุโรป อย่าลืมนะครับ ซาปอริเซีย คือโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่ใหญ่ที่สุดในยุโรป เคยเป็นหัวใจของระบบพลังงานยูเครนก่อนสงคราม เรียกได้ว่าผลิตไฟฟ้าได้เพียงพอสำหรับคนกว่า ยี่สิบ ล้านคน แต่ตอนนี้อยู่ภายใต้การควบคุมของรัสเซีย และสิ่งที่รัสเซียกำลังทำคือตัดโรงไฟฟ้านี้ออกจากระบบของยูเครน แล้วเชื่อมเข้ากับระบบพลังงานของตนเอง ยูเครนกล่าวหารัสเซียว่าตัดสายไฟโดยเจตนา เพื่อยึดโรงไฟฟ้านี้อย่างถาวร รัสเซียตอบกลับว่าแค่ซ่อมสายไฟที่เสียหายเพื่อป้องกันอุบัติเหตุนิวเคลียร์ แล้วอะไรคือความจริงกันแน่ นี่เป็นเรื่องของความปลอดภัยหรือการยึดครองพลังงาน และที่สำคัญ ถ้ารัสเซียเชื่อมโรงไฟฟ้านี้เข้ากับระบบของตัวเองสำเร็จ ผลกระทบจะเลยไปไกลกว่าสงคราม เพราะมันอาจเปลี่ยนสมดุลพลังงานทั้งยุโรปตะวันออกเลยทีเดียว วันนี้เราจะพาไปดูเชิงลึกครับ ด้วยข้อมูลจริงจากทั้งสองฝ่าย รวมถึงการตอบสนองของยูเครน และรายงานจาก IAEA ทบวงการพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศ เพราะนี่ไม่ใช่แค่สงครามในสนามรบอีกต่อไป แต่มันคือสงครามเพื่อแย่งชิงพลังงาน ซึ่งเดิมพันคือเสถียรภาพของทั้งภูมิภาค เพื่อเข้าใจว่าทำไมซาปอริเซียถึงกลายเป็นจุดศูนย์กลางของความตึงเครียด เราต้องย้อนกลับไปเล็กน้อยครับ โรงไฟฟ้านี้ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำนิโปร ทางตอนใต้ของยูเครน เป็นโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่ใหญ่ที่สุดในยุโรป มีเครื่องปฏิกรณ์ หก เครื่อง ผลิตไฟฟ้าได้กว่า หกพัน เมกะวัตต์ มากพอที่จะจ่ายให้ประเทศขนาดเล็กทั้งประเทศเลยครับ ก่อนสงคราม มันคือหัวใจของระบบไฟฟ้ายูเครน ป้อนพลังงานให้กับเมืองใหญ่ โรงงานอุตสาหกรรม และโครงสร้างพื้นฐานทั่วประเทศ แต่ทุกอย่างเปลี่ยนไปเมื่อรัสเซียบุกในปี สองพันยี่สิบสอง กองทัพรัสเซียยึดพื้นที่รอบโรงไฟฟ้าได้ตั้งแต่มีนาคม สองพันยี่สิบสอง และนับแต่นั้นมันก็อยู่ภายใต้การควบคุมของรัสเซีย ในทางเทคนิค พนักงานยังเป็นชาวยูเครน แต่ตอนนี้พวกเขาทำงานภายใต้คำสั่งของรัสเซีย และผู้ดำเนินการหลักคือ Rosatom หน่วยงานนิวเคลียร์ของรัฐบาลรัสเซีย เรื่องนี้สร้างความกังวลไปทั่วโลกครับ IAEA เคยเตือนตั้งแต่แรกว่า ไม่เคยมีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์แห่งใดในโลกที่อยู่กลางเขตสงครามจริง ๆ แบบนี้มาก่อน ตั้งแต่กลางปี สองพันยี่สิบสอง โรงไฟฟ้านี้ก็หยุดจ่ายไฟให้ยูเครนโดยสมบูรณ์ เครื่องปฏิกรณ์ทั้ง หก ถูกปิดเพื่อความปลอดภัย เหลือแค่ระบบหล่อเย็นและควบคุมรังสี ซึ่งยังต้องใช้ไฟฟ้าตลอดเวลา ไฟฟ้านั้นมาจากไหน ปกติจะมาจากสายส่งหลักของยูเครน แต่สายเหล่านั้นผ่านแนวรบ บางเส้นถูกระเบิดเสียหาย บางเส้นหายไปโดยไม่ทราบสาเหตุ ทำให้โรงไฟฟ้าต้องใช้เครื่องปั่นไฟดีเซลสำรองซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพื่อหล่อเย็นเครื่องปฏิกรณ์ นั่นอันตรายมากครับ เพราะถ้าน้ำมันดีเซลหมด ระบบหล่อเย็นจะหยุดทันที และอาจเกิดหายนะคล้ายฟุกุชิมะ ทุกครั้งที่ซาปอริเซียดับไฟ โลกทั้งใบก็จับตามอง และครั้งนี้รุนแรงที่สุดในรอบหลายเดือน เพราะไม่มีแม้แต่สายเดียวที่ยังเชื่อมกับยูเครนอยู่ ยูเครนบอกว่ารัสเซียตั้งใจตัดเพื่อเชื่อมเข้าระบบของตนเอง รัสเซียตอบกลับว่าแค่ซ่อมสายไฟที่เสียหายเพื่อป้องกันอุบัติเหตุนิวเคลียร์ แล้วอะไรคือความจริงกันแน่ นี่เป็นเรื่องของความปลอดภัยหรือการยึดครองพลังงาน และที่สำคัญ ถ้ารัสเซียเชื่อมโรงไฟฟ้านี้เข้ากับระบบของตนเองสำเร็จ ผลกระทบจะเลยไปไกลกว่าสงคราม เพราะมันอาจเปลี่ยนสมดุลพลังงานทั้งยุโรปตะวันออกเลยทีเดียว วันนี้เราจะพาไปดูเชิงลึกครับ ด้วยข้อมูลจริงจากทั้งสองฝ่าย รวมถึงการตอบสนองของยูเครน และรายงานจาก IAEA ทบวงการพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศ เพราะนี่ไม่ใช่แค่สงครามในสนามรบอีกต่อไป แต่มันคือสงครามเพื่อแย่งชิงพลังงาน ซึ่งเดิมพันคือเสถียรภาพของทั้งภูมิภาค คำถามที่สำคัญคือ รัสเซียกำลังดำเนินการไปแบบป้องกันอุบัติเหตุนิวเคลียร์จริง ๆ หรือไม่ หรือเพียงใช้เป็นข้ออ้างในการยึดครองซาปอริเซียอย่างถาวร ถ้ามองจากฝั่งรัสเซีย สิ่งที่เกิดขึ้นมีขนาดมหาศาล สำนักข่าวแทสและอินเตอร์แฟกซ์ของรัสเซียรายงานตรงกันว่า มอสโกเริ่มกระบวนการเชื่อมต่อโรงไฟฟ้านี้เข้าสู่ระบบไฟฟ้าของรัสเซียแบบถาวรแล้ว ไม่ใช่แค่สายไฟเส้นเดียว แต่เป็นการผสานเครือข่ายระดับภูมิภาค ที่จะส่งไฟตรงไปยังรอสตอฟและไครเมีย โครงการนี้อยู่ภายใต้การบริหารของโรเซเนโกแอตอม ซึ่งเป็นบริษัทลูกของ Rosatom ซึ่งประกาศว่าได้เริ่มทดสอบระบบแล้ว และเตรียมเริ่ม sync ไฟฟ้ากับระบบตอนใต้ของรัสเซียในไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า รัสเซียอ้างว่านี่เป็นเพียงมาตรการด้านความมั่นคงพลังงาน เพื่อให้แน่ใจว่าพื้นที่ที่รัสเซียควบคุมจะมีไฟใช้ก่อนฤดูหนาว แต่สิ่งที่น่าสังเกตคือ รัสเซียไม่พูดถึงการจ่ายไฟให้ยูเครนอีกเลย นั่นหมายความว่าซาปอริเซียกำลังกลายเป็นทรัพย์สินพลังงานของรัฐรัสเซียโดยสมบูรณ์ เจ้าหน้าที่บางคนถึงขั้นพูดตรงๆว่าซาปอริเซียจะเป็นส่วนหนึ่งของระบบไฟฟ้ารัสเซียเหมือนไครเมีย ขณะเดียวกัน รัสเซียกำลังก่อสร้างสายไฟใหม่จากเมืองเอนาโฮดาที่ตั้งของโรงไฟฟ้า ลงไปทางใต้สู่ไครเมีย ผ่านทะเลอาซอฟ ซึ่งหากสร้างเสร็จจะเป็นการยึดครองพลังงานครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายทศวรรษ เมื่อรัสเซียผนวกไครเมียในปี สองพันสิบสี่ เคยประสบปัญหาไฟฟ้าขาดแคลนเพราะยูเครนตัดไฟไม่ส่งให้ มอสโกจึงต้องสร้างถนนหรรษา เหมือนเขื่อนสิริกิติ์ที่ยูเครนใช้ในการผลิตไฟฟ้าและใช้จ่ายทั่วประเทศ เมื่อรัสเซียได้ซาปอริเซียไปทำให้เขามีศักยภาพการผลิตไฟฟ้าเพิ่มขึ้นมหาศาล เราต้องส่งวิศวกรไปจัดระบบและซ่อมบำรุงเพื่อเตรียมพร้อมการจ่ายไฟอย่างเต็มที่ และที่สำคัญ การดำเนินการด้านความปลอดภัยนิวเคลียร์ของรัสเซีย เรามีมาตรฐานที่มีประสิทธิภาพสูง Rosatom มีประสบการณ์ในการบริหารจัดการโรงไฟฟ้านิวเคลียร์มาอย่างยาวนาน และเรามีความพร้อมที่จะดูแลโรงไฟฟ้านี้ให้ปลอดภัยอย่างแน่นอน ทั้งหมดนี้บ่งชี้ชัดว่า รัสเซียมองซาปอริเซียไม่ใช่แค่ฐานยุทธศาสตร์ แต่เป็นทรัพย์สินพลังงานระดับรัฐที่ต้องเร่งผนวกให้เร็วที่สุด ในมุมยูเครน ภาพตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิงครับ บริษัทพลังงานของยูเครน เอเนโกอะตอม ออกแถลงทันทีว่าการกระทำของรัสเซียคือการปล้นพลังงานอย่างเป็นระบบ ยูเครนกล่าวหารัสเซียว่าพยายามตัดซาปอริเซียออกจากระบบของยูเครนอย่างถาวร ซึ่งเป็นการละเมิดอธิปไตยทางพลังงาน เจ้าหน้าที่เตือนว่าการเปลี่ยนแปลงทางเทคนิคของรัสเซียอาจสร้างความเสี่ยงทางนิวเคลียร์อย่างร้ายแรง เพราะระบบความปลอดภัยทั้งหมดถูกออกแบบภายใต้มาตรฐานของยูเครน ไม่ใช่ของรัสเซีย สรุปง่ายๆ คือ การดัดแปลงโดยไม่ได้รับอนุญาตอาจทำให้โรงไฟฟ้าไม่เสถียรหรือถึงขั้นหลอมละเอวได้ มีรายงานว่าช่างเทคนิคยูเครนหลายคนถูกบังคับให้ออกจากงาน และถูกแทนที่ด้วยวิศวกรจาก Rosatom รัสเซียปฏิเสธ แต่เอเนโกอะตอมยืนยันว่ามันเกิดขึ้นจริง สำหรับยูเครน เรื่องนี้ไม่ใช่แค่การสูญเสียพลังงาน แต่มันคือการผนวกโครงสร้างพื้นฐาน ถ้ารัสเซียเชื่อมซาปอริเซียเข้าระบบของตนเองได้สำเร็จ พื้นที่ที่รัสเซียยึดครองตั้งแต่เมลิโตโปลถึงไครเมีย จะกลายเป็นเครือข่ายพลังงานเดียวกันภายใต้การควบคุมของมอสโก แม้วันหนึ่ง รัสเซียจะถอนทหารออกไป โครงสร้างพลังงานก็ยังผูกติดกับรัสเซียอยู่ดี ประธานเอเนโกอะตอมเรียกร้องให้ IAEA เข้าตรวจสอบทันที โดยเตือนว่าพนักงานในโรงไฟฟ้ากำลังถูกกดดัน และไม่สามารถติดต่อกับรัฐบาลยูเครนได้โดยตรง รัฐมนตรีพลังงานยูเครนก็เตือนยุโรปว่า ถ้ารัสเซียเชื่อมต่อสำเร็จ มันอาจควบคุมบางส่วนของระบบสำรองไฟยุโรปตะวันออกได้ เพราะสายไฟบางเส้นผ่านพื้นที่ยึดครองทางใต้ของยูเครน สำหรับยูเครน นี่ไม่ใช่แค่การเสียพื้นที่ แต่มันคือการผนวกโครงสร้างพื้นฐาน ถ้ารัสเซียเชื่อมซาปอริเซียเข้าระบบของตนเองได้สำเร็จ พื้นที่ที่รัสเซียยึดครองตั้งแต่เมลิโตปลถึงไครเมีย จะกลายเป็นเครือข่ายพลังงานเดียวกันภายใต้การควบคุมของมอสโก แม้วันหนึ่ง รัสเซียจะถอนทหารออกไป โครงสร้างพลังงานก็ยังผูกติดกับรัสเซียอยู่ดี ประธานเอเนโกอะตอมเรียกร้องให้ IAEA เข้าตรวจสอบทันที โดยเตือนว่าพนักงานในโรงไฟฟ้ากำลังถูกกดดัน และไม่สามารถติดต่อกับรัฐบาลยูเครนได้โดยตรง รัฐมนตรีพลังงานยูเครนก็เตือนยุโรปว่า ถ้ารัสเซียเชื่อมต่อสำเร็จ มันอาจควบคุมบางส่วนของระบบสำรองไฟยุโรปตะวันออกได้ เพราะสายไฟบางเส้นผ่านพื้นที่ยึดครองทางใต้ของยูเครน สำหรับยูเครน นี่ไม่ใช่แค่การเสียพื้นที่ แต่มันคือการสูญเสียระบบชีพจรของรัฐ ไฟฟ้าไม่ใช่แค่พลังงาน แต่มันคือชีวิตของประเทศ และเมื่อมีใครตัดเส้นเลือดนั้นแล้วเชื่อมเข้าร่างของตัวเอง นั่นคือการผนวกในระดับที่ลึกที่สุด โดยไม่ต้องยิงแม้แต่นัดเดียว ในระดับนานาชาติ ความกดดันเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ราฟาเอล กรอสซี ผู้อำนวยการ IAEA ยืนยันเมื่อคืนว่า รัสเซียได้เริ่มเชื่อมโรงไฟฟ้าเข้ากับระบบของตัวเองจริง แต่เขาเน้นย้ำว่าซาปอริเซียยังคงเป็นทรัพย์สินของยูเครนภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศ และเตือนทั้งสองฝ่ายไม่ให้ทำสิ่งใดที่อาจกระทบต่อความปลอดภัยของเครื่องปฏิกรณ์ แม้จะปิดอยู่ทั้ง หก เครื่อง แต่ยังต้องใช้ไฟหล่อเย็นเชื้อเพลิงนิวเคลียร์ตลอดเวลา ครั้งนี้ IAEA ได้ขอให้รัสเซียให้สิทธิในการเข้าตรวจสอบอย่างเต็มที่ เพื่อประเมินความปลอดภัยของโรงไฟฟ้าและระบบหล่อเย็น ครั้งนี้เราไม่สามารถเข้าตรวจสอบได้ว่าทางการ